อาจารย์ปรีชาบอกว่าอุปกรณ์ตัวใด ที่มีสายไฟเข้า อี ซี ยู สองเส้น จะต้องได้รับการ Learning Reset เป็นระยะ เสมอเสมอ ผมจะถือเอาที่ประมาณ สองหมื่น กิโล ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ปีกผีเสื้อหัวฉีด SCV ผมจะทำ ถ้าไม่ทำมันจะเขก เพราะการสึกหรอของหัวฉีดเกิดไหมครับ ตอนทำงาน เกิด SCV ก็ต้องสึกหรอ ปั๊มก็ต้องสึกหรอ มันเป็นเรื่องปกติ เกียร์ออโต้ก็ต้องสึกหรอไป เราก็ต้องมา reset learning ใหม่อยู่แล้ว อ่ะ อย่างนี้ SCV ทำง่ายครับ เข้าไปเลย นี่นะ supply ปั๊มนี่นะ คำสั่งตัวเนี้ยโตโยต้าก็ใช้ เห็นไหมครับ ง่ายแป๊บเดียว เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องติดเครื่องยนต์ อ่ะ กด next อ่า บอก learning status no learning no learn ก็คือสั่ง แยกเข้าไป เดี๋ยวมันทำการ เดี๋ยวมันจะ ให้ reset เนี่ย บอก reset success.